พรรค ANC นะฮะ African National Congress เนี่ยในปัจจุบันไม่เหมือนพรรคของเนลสันแมนเดลาในอดีตแล้วนะฮะเพราะว่าจูเลียส โมเลมาซึ่งเป็นแกนนำเยาวชนของ ANC เนี่ย เขาถูกบีบให้ยุติบทบาททางการเมืองชั่วคราว เพราะว่าเขาพยายามที่จะสร้างความแตกแยกระหว่างคนผิวขาวและคนผิวดำมีบทความในนิตยสาร Foreign Affairs นะฮะซึ่งผมแนะนำให้ลองอ่านดูนะฮะไม่มีเวลาที่จะเล่าเต็มๆว่าเขาเขียนเรื่องอะไรบ้าง แต่ว่า Foreign Affairs เขียนถึงจูเลียส มาเลมาว่าทำไมจูเลียส มาเลมานั้นต้อง ไปสร้างความเกลียดชังสำหรับ คนผิวดำที่เขาบอกว่าควรจะมีสำหรับคนผิวขาว ที่ไม่เปิดโอกาสให้คนผิวดำนั้นมีบทบาทอย่างเต็มที่ในอดีตนะคือไปรื้อฟื้นอดีตในยุคที่คนผิวขาวปกครองคนผิวดำ ซึ่งไม่ใช่คอนเซปต์ตามที่เนลสันแมนเดลาต้องการให้ ANC นั้นเป็น ANC ปัจจุบันนั้นไม่เหมือนเดิม แล้วก็ตอนนี้มีกลุ่มสหภาพแรงงานนั้นออกมาประท้วงพรรค ANC กันเองในแอฟริกาใต้ด้วยนะครับลองศึกษาดูดีๆฮะคนนี้จูเลียส มาเลมา ไม่ใช่เนลสันแมนเดลา Inconvenient Youth.